สวัสดีค่ะ สวัสดีในสัปดาห์ที่ 12 uke 12 นะคะ สัปดาห์นี้ครูอาจจะลงคลิปช้าไปหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ประเมิน การเรียนการสอนแล้วก็หลายๆคนก็ มีสอบนะคะ ก็เป็นช่วงที่ ค่อนข้างยุ่งไม่ค่อยมีเวลานะคะพอมีเวลาครูจะพยายามลงให้นะคะ แต่ก็สัญญาว่าจะลงให้ทุกสัปดาห์นะคะ ถ้าใครดูไม่ทันให้ เข้าไปในช่องครูแล้วก็ ค้นหาคำว่า คำศัพท์ ภาษานอร์เวย์ประจำสัปดาห์ที่ 12 คำศัพท์ ภาษานอร์เวย์ประจำสัปดาห์ที่ 11 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะเจอเองนะคะ เดี๋ยวครูจะใส่คำค้นหาไว้ให้ โอเค สัปดาห์นี้ สัปดาห์ที่ 12 นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ klokka klokka ก็คือนาฬิกาเกี่ยวกับเวลานะคะ เกี่ยวกับเวลา สัปดาห์นี้ก็จะมีอยู่ 2 คลิปเหมือนกัน อีกคลิปหนึ่งน่าจะเป็นคลิปที่ยาวมากก็ ค่อยๆติดตามนะคะ แต่คลิปนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง การบอกเวลา คำแรกนะคะ klokka klokka ก็คือนาฬิกา dagen dagen คือช่วงเวลากลางวัน natta natta ช่วงเวลากลางคืน ทบทวนด้วยกันนะคะ klokka klokke dagen dagen natta natta ทีนี้มาดูการบอกเวลาของภาษานอร์เวย์นะคะ ก่อนหน้านี้ครูเคยทำคลิป เกี่ยวกับเวลาไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เพราะว่าอันนั้นครูใช้นาฬิกาใน การสอนนะคะ อาจจะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนหรือว่าหลายๆคนเข้าใจได้ง่าย แต่สัปดาห์นี้ไม่มีนาฬิกาประกอบนะคะ ก็ให้เป็นตัวดิจิทัลหรือว่าตัวเลขดิจิทัลละกันนะคะ ปัญหาที่เราเจอบ่อยๆสำหรับคนไทยที่มาเรียน เรื่องเกี่ยวกับการบอกเวลา ก็คือการบอกนาที อันนี้เจอทุกคนนะคะ ภาษาอื่นก็เจอเหมือนกันนะคะ เพราะว่าการบอกนาฬิกาในภาษานอร์สเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นเอกลักษณ์มากๆ แล้วก็ทำให้เรางง ทีนี้ครูแนะนำเทคนิคนะคะ ก็ ครูจะยกตัวอย่าง 00 นาฬิกาแล้วกันนะ เป็นตอนเที่ยงคืนนะคะ อันนี้เราจะไม่เน้นนะ แต่เราจะเน้นตรงที่ เป็นนาทีนะคะ ว่าตรงนี้แหละที่เราติดขัดนะคะ ส่วนเพื่อนๆหรือว่าคนไหนที่อยากดูที่เป็นนาฬิกาเดี๋ยวไปดูที่ลิงก์อีกคลิปหนึ่งนะคะ อันนั้นคลิปก็ 100% เลยนะคะ ก็บอกได้ทุกเวลา แต่อันนี้ก็คือดิจิทัล ก็คือดิจิทัลเป็นตัวเลขนะคะ ถ้าเวลา นาทีมันเลยมา 5 นาทีนะคะ เราจะเน้นที่ 5 นาที ดูที่เข็มนาทีเท่านั้นนะคะ เข็มนาทีก็คือตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเลขชั่วโมง ทีไหมอันนี้เป็น minute นะคะ minute แต่อันเนี้ย ก็คือเข็มนาทีก็คือตัวเลขที่บ่งบอกนาที อันนี้มันเลย เข็มนาฬิกาเลยมา 5 นาที 5 นาทีนี่แหละ ภาษา norsk เราเรียกว่า fem over fem over ก็ fem ก็คือ 5 over ก็คือผ่านไปแล้ว แปลว่า เที่ยงคืนหรือกี่โมงก็ตามอันนี้เราก็ค่อยไปเรียนเอานะคะ แต่ให้เน้นที่เข็มนาที การบอกนาทีจะสำคัญที่สุดนะคะ fem over แปลว่า 5 นาทีผ่านไปแล้ว หรือว่ามันผ่านชั่วโมงเนี้ยไปแล้ว 5 นาที เรียกว่า fem over ต่อไป ผ่านไป 10 นาที 10 นาทีเราใช้คำว่า ti over ti over นะคะ ครูเขียน ver ในความเป็นจริงแล้วเราไม่ออก r มากนะคะ ก็ ti over เฉยๆ ก็ได้ค่ะ ti แปลว่า 10 over แปลว่าผ่านไป เลยไป แปลว่า 10 นาทีผ่านชั่วโมงนี้ไปแล้ว 5 นาที 10 นาที ต่อไป 15 นาที ทีเนี้ยเราจะบอกว่าชั่วโมงเนี้ยมันผ่านไป 15 นาทีแล้ว ก็คือเที่ยงคืน 15 นาที 15 นาที ภาษานอร์ส เขา ใช้ คำว่า 15 นะคะ เขาใช้คำว่า kvart kvart ถ้าใครออกเสียงยากให้ดูตัวนี้ kvart ก็มี t ตามหลังนะคะ kvart แปลว่า 15 นาที ทุกๆ 15 ก็คือ kvart kvart over kvart over แปลว่า 15 นาทีผ่านไปแล้วก็คือเที่ยงคืน 15 นาที ทบทวนด้วยกันนะคะ fem over fem over ti over ti over kvart over kvart over.
เมื่อกี้บอกเข็มนาทีไปเมื่อผ่านไป 15 นาทีนะคะ ทีเนี้ยมันผ่านไป 20 นาที 20 นาทีนะคะ ตรงนี้แหละจะงงค่อนข้างมาก 20 นาทีเราใช้คำว่า ti på halv ti på halv ไม่เกี่ยวกับเลข 20 เลยใช่ไหมคะ ti på halv แปลตรงๆก็คือ เราจะเน้นไปถึง ครึ่งนะคะ ตัวครึ่งครึ่งชั่วโมงก็คือเข็มยาวตรงเลข 6 เพราะฉะนั้นถ้าเข็มยาวชี้ตรงเลข 20 ก็คือผ่านไป 20 นาที ti på halv แปลตรงๆว่า อีก 10 นาทีก็จะถึงเวลาครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ 10 นาทีก็จะถึงเวลา ครึ่งหนึ่งก็คือ 30 เนาะจากเลข 20 นาทีถึงเลข 30 ก็คือ ti minutter ก็คือ 10 นาที อันนี้แปลให้ฟัง แต่ถ้าใครฟังแล้วงงก็คือจำไว้ว่าถ้าเข็ม ยาวเข็มนาทีชี้ไปตรงเลขตรงที่ 20 เราเรียกว่า ti på halv ti på halv på นะคะ ต่อไป หลังจาก มัน ผ่านไป 20 แล้วก็ขยับมาที่ 25 นาที 25 นาทีเราเรียกว่า fem på halv fem på halv fem på halv ก็คือ อีก 5 นาทีจะถึงครึ่งนะ อีก 5 นาทีจะถึงเลข 30 นะคะ 25 ถึง 30 เนี่ย ผ่าต่างกัน 5 นาที เพราะฉะนั้นเราจะเรียกว่า fem på halv อีก 5 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง ตรงนี้แหละ จะงงซ้อมเอานะคะ ซ้อมเอา ต่อไปอันเนี้ยง่ายหน่อย ถ้าถึงครึ่งชั่วโมง อันนี้เที่ยงคืนครึ่งใช่ไหมคะ เราเลข 30 นี่แหละ หรือเข็มยาวตรงที่เลข 6 เป๊ะ เราเรียกว่า halv halv นะคะ อันนี้ก็คือ halv นะ อันนี้ก็เป็น halv ett นะ ตอนกลางคืนนะ ทบทวนค่ะ ti på halv ti på halv fem på halv fem på halv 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 ต่อจาก ครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะบอกว่าตอนนี้เที่ยงคืน 35 นาที หรือว่ากี่โมงก็ตาม แต่นาทีก็คือ 35 นาที 35 นาทีเราบอกเป็นภาษานอร์สว่า fem over halv fem over halv Fem over halv ก็คือ 5 นาทีที่มันเกินครึ่งไปแล้ว งงไหมคะ อธิบายเผื่อว่าใครจะจับเทคนิคได้ จับตรงไหนได้ จำตรงไหนได้ก็จำตรงนั้นนะคะ ทำความเข้าใจ Fem ก็คือ ตัวเลข 5 นะคะ 5 นาที 5 มันเกินครึ่งมาแล้ว เกิน 30 มาแล้ว 5 นาทีก็คือ 35 นาที 5 เกินครึ่งมาแล้วก็คือ 35 นาที ต่อไป เป็นเที่ยงคืน 40 นาที เราเรียกว่า ti over halv ti over halv ก็คือ 10 นาที มันเกินครึ่งชั่วโมงมา 10 นาที ใช่ไหมคะ ครึ่งชั่วโมงก็คือ 30 เกินมา 10 นาที 30 บวก 10 ก็คือเป็น 40 นาที ไม่น่าจะงงนะคะ ตรงนี้แหละค่อนข้างยากนะคะ ตรงนี้ตรงที่บอกว่า 20 นาที 25 นาที 35 นาที 40 นาที ตรงเนี้ย คนเนี่ยหลายๆคนนี่ใจออกเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างยาก ค่อยๆท่องเอานะคะ ก็ fem på halv อันนี้ fem over halv แล้วก็ ti på halv ตรงนี้ก็จะเป็น ti over halv ทบทวนค่ะ fem over halv fem over halv ti over halv ti over halv ต่อมาถึงตัวเลข พวกนี้ก็จะไม่ยากละ 45 นาทีนะคะ ก็เที่ยงคืน 45 นาที เขาเรียกว่า kvart på kvart på ทำไมเรียกว่า kvart på ถ้าเข็มยาวชี้ตรงเลข 45 นาทีก็คือตรงเลข 9 ตรงหน้าปัดนาฬิกา แปลว่าอีก 15 นาทีจะถึงตีหนึ่ง ไม่งงนะคะ อีก 15 นาทีจะถึงตีหนึ่ง ก็ตัวนี้จะเปลี่ยนไปเป็น klokka ett เป็น 1 นาฬิกานะ อีก 15 นาทีจำได้ไหมคะว่า 15 นาทีเราเรียกว่า kvart på kvart på ก็คืออีก 15 นาทีจะถึง แปลง่ายๆ แปลให้ตัวเองเข้าใจ kvart på แปลว่าอีก 15 นาทีจะถึง จะถึงอะไร จะถึงตีหนึ่ง นะคะ ทีเนี้ยพอเข็มยาวชี้ไปตรงที่ 50 นาที 50 นาที เขาเรียกว่า ti på ti på ก็คือ อีก 10 นาทีจะถึงตีหนึ่ง ใช่ไหมคะ จากเลข 50 จนถึง Klokka ett หรือว่าตีหนึ่งเนี่ยอีก10นาทีก็จะเปลี่ยนเป็นตีหนึ่งละ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่งละ ก็จะเป็น ti på อีก10นาทีถึงตีหนึ่ง ti på ett อย่างเงี้ยนะคะ และอันต่อไปอันนี้ง่ายหน่อย พอ เที่ยงคืน55นาที มันก็เหลืออีก5นาทีจะถึงตีหนึ่ง เพราะฉะนั้นอีก5นาทีนี่แหละเขาเรียกว่า fem på fem på ก็คืออีก5นาทีจะถึง ชั่วโมงต่อไป ก็คืออีก5นาทีจะถึงตีหนึ่ง fem på ett fem på ett อย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ถ้าใครงง กลับไป ไปฟัง แล้วก็ค่อยๆฟังทีละตัวทีละตัว ครูคิดว่าครู อธิบายอาจจะสลับไปสลับมานะคะ ครูคิดว่าตอนนี้น่าจะเคลียร์ค่อนข้างมากแล้วนะคะ ก็ถ้าดูตัวนี้ยังงงอยู่ให้ไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ คลิปหนึ่งตัวนั้นก็จะเห็นเป็นรูปนาฬิกา แล้วก็อาจจะเข้าใจได้ง่าย ก็ดูทั้งสองอย่างนะคะ เพราะว่าเรื่องนาฬิกาเนี่ยเรียนแล้วเข้าใจแล้วก็จะจำได้ตลอดไปเลย แต่ถ้าไม่เข้าใจมันก็จะงงติดหัวจะบอกว่ายังไงนะ ตลอดไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรียนให้เข้าใจแล้วก็จะจดจำได้นำไปใช้ได้ตลอดไปนะคะ ทบทวนค่ะ Kvart på kvart på ti på ti på fem på fem på นอกจากเรื่องการอ่านนาฬิกาแล้วมันก็จะมีคำศัพท์อื่นๆที่เกี่ยวกับช่วงเวลา ในแต่ละวันนะคะ เรามาดูคำนี้ morgenen morgenen นะคะ ก็คือ morgen นั่นแหละ morgenen ก็คือช่วงเวลาเช้านะคะ ช่วงเช้า ต่อไป formiddagen formiddagen ก็คือช่วงก่อนเที่ยง for แปลว่าก่อน middag ก็คือช่วง จริงๆแล้ว middag ถ้าเป็นช่วงอาหารก็คือ ช่วงกินข้าว ตอนเย็นนะคะ เพราะฉะนั้น formiddagen ก็คือช่วงก่อนเที่ยง เอาง่ายๆให้เข้าใจอย่างนี้แล้วกัน ก่อนเที่ยงแล้วก็จะมีช่วงหลังเที่ยง หลังเที่ยงเราเรียกว่าช่วงบ่ายแล้วกัน ช่วงบ่ายภาษา norsk เรียกว่า ettermiddagen ettermiddagen ก็คือ etter แปลว่าหลัง middagen ก็คือช่วงเที่ยงช่วงอาหารเย็นประมาณนี้นะคะ ก็คือช่วงบ่ายนั่นแหละ ettermiddagen อันนี้ก็คือช่วงบ่าย อันนี้เราเรียนรู้เป็นช่วงเป็นช่วงไปนะคะสำหรับคนที่เริ่มต้นไม่ต้องไปลงรายละเอียดว่าจากกี่โมงถึงกี่โมงยังไม่ต้องนะคะ ให้รู้ว่าเขาพูดถึงช่วงเวลาไหน ทบทวนด้วยกันค่ะ Morgenen morgenen formiddagen formiddagen ettermiddagen ettermiddagen คำศัพท์ต่อไปคือคำว่า kvelden kvelden นะคะออกเสียง k เบาๆนะคะ kvelden kvelden ก็คือช่วงตอนเย็นนะช่วงตอนเย็นนะคะช่วงที่เราดูหนังดูทีวีดูข่าวกินข้าวเสร็จแล้วช่วงพักผ่อนนะคะ แล้วก็มีช่วง natta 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 ก็คือช่วงกลางคืนช่วงที่เรานอนหลับนะคะ แล้วก็อันนี้ครูแถมให้นะคะ morges นะคะ morges นะคะ morges ก็คือช่วงเช้านะคะอันนี้ช่วงเช้า ที่จริงในห้องอาจจะเรียนแค่นี้อันนี้ครูแถมให้นะคะ morges นะคะ morges ก็คือช่วงเช้า มันคล้ายๆ morgen นะคะแต่มันเป็นช่วงเช้า ทบทวนด้วยกันค่ะ kvelden kvelden natta natta morges morges ประโยคคำถามที่เราจะใช้สนทนาในหัวข้อการถามเรื่องเวลาก็จะมีไม่กี่ คำถามนะคะเช่น Hva er klokka? Hva er klokka? เวลาเท่าไหร่ นะคะเวลาตอนนี้เวลาเท่าไหร่กี่โมงแล้วนะคะกี่โมงตอนนี้ นะคะ เวลาเราจะตอบก็ตอบว่า klokka er klokka er ถ้า1โมงก็ klokka er ett 2โมง klokka er to 3โมง klokka er tre อันนี้ค่อยไปฝึกเอานะคะแต่ว่า2ประโยคนี้มันก็จะเป็นการเริ่มต้นที่จะ ใช้ในการสนทนาเกี่ยวกับนาฬิกาเกี่ยวกับเวลานะคะ ทบทวนด้วยกันค่ะ Hva er klokka? Hva er klokka? ตอบ Klokka er klokka er ประโยคถามเวลาอีกแบบหนึ่งถามได้แบบนี้นะคะ Hvor mye er klokka? Hvor mye er klokka? Hvor mye นะคะ mye er klokka กี่โมงแล้ว ตอนนี้กี่โมง ตอบก็ตอบเหมือนกันนะคะ Klokka er klokka er ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงก็ตอบลงไปนะคะก็ใส่ตัวเลขลงไป ไม่น่าจะยากนะคะ ถ้าเราจะบอกว่า เราไม่รู้ว่าตอนนี้มันเวลากี่โมง ในความเป็นจริงก็คือมันมีช่วงเวลาที่เราไม่รู้ว่าเวลากี่โมงก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่กับนาฬิกาตลอดนะคะ ครูเนี่ยไม่ได้อยู่กับนาฬิกาตลอดนะคะ เพราะฉะนั้น มันมีประโยคนึงที่เราจะบอกว่า อ๋อ ฉันไม่รู้หรอกว่าเวลามันเท่าไหร่ ถ้ามีคนมาถาม Hvor mye er klokka อย่างเงี้ย เขามาถามว่าตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว เราก็สามารถที่จะบอกว่าฉันไม่รู้เท่าไหร่ แต่ไม่ใช่แกล้งไม่รู้นะคะ ถ้ารู้ก็ตอบเขาไปนะคะ แต่ในกรณีในความเป็นจริงก็มันก็จะมีบ้างที่เราไม่รู้ว่าเราไม่มีนาฬิกา เราไม่ได้ดูนาฬิกา เราก็จะบอกว่าตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่ ตอบแบบนี้นะคะว่า Jeg vet ikke hva klokka er. Jeg vet ikke hva klokka er. Jeg vet ikke ฉันไม่รู้ hva klokka er ว่าเวลามันเท่าไหร่ นะคะ อันนี้ก็คืออีกประโยคนึงค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับ ทุกคนที่เข้ามาเรียนนะคะสำหรับนาฬิกา ในกรณีนี้ก็คือสรุปให้เป็น ในตัวเลขของดิจิทัลก็คือดิจิทัลเป็นตัวเลขสำหรับคนที่สนใจอยากเรียนเพิ่มเติมเดี๋ยวอย่าลืมดูคลิปที่แปะไว้ให้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษานอร์สดูแล้วมีข้อสงสัยอย่าลืมเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้ข้างล่างคลิปนี้นะคะ หรือถ้าหากว่ารู้จักเพื่อนคนที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษานอร์สก็อย่าลืมส่งคลิปหรือว่าแนะนำเขาให้มาเรียนไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษานอร์สไปกับ Kru Rattanaporn ค่ะ สวัสดีค่ะ